ในหน้าที่ หกสิบเก้า ข้อที่สองนี้เขาให้ทำการลากส่วนของเส้นตรงเพื่อเชื่อมจุดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมตามที่กำหนดนะครับ เขากำหนดมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบไหนลากเส้นแบบนั้นนะครับ ใช้จุดไข่ปลาที่ทำการให้มานะครับทำการวาด ทำได้หลากหลายแบบนะครับ ฉะนั้นเราจะแสดงตัวอย่างให้เราดูนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้คุณลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะ ลองดูไปทีละข้อเลยครับ แล้วทำตามนะครับ ข้อที่หนึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสฉะนั้นด้านจะต้องเท่ากันทุกด้านนะครับ ด้านต้องเท่ากันครับ เราจะวาดแนวนอนหรือว่าแนวตั้งแนวไหนก็ได้นะครับ มาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิ่งที่เราต้องทำก็คือด้านกว้างนะครับ กับด้านยาวจะต้องไม่เท่ากันนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปเล็กรูปใหญ่แล้วแต่จินตนาการเลย อย่าลืมมุมฉากด้วยนะ ต้องวาดให้เป็นมุมฉาก เผลอมาวาดเอียงอย่างนี้แล้วไม่ได้มุมฉากมาแล้วก็จะผิดพลาดได้นะครับ มาดูข้อที่สามครับ ข้อที่สามสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ต้องให้ด้านเท่ากันทุกด้านนะครับ ไม่มีมุมฉากนะครับ เป็นมุมแหลมและมุมป้านตามปกตินะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ อย่าลืมนะ ด้านเท่ากันทุกด้านนะครับ มาที่ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่สี่เหลี่ยมด้านขนานลักษณะเป็นยังไงครับ ขนานกันนะครับ สองคู่นะครับ คู่นี้กับคู่นี้ก็ด้านขนานครับ แต่ว่าความยาวตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะเท่ากัน แต่ไม่เท่ากันกับฟากนี้นะครับ ฟากนี้ยาวกว่า เห็นไหม เลือกได้ตามอิสระนะครับ มุมจะต้องไม่ใช่มุมฉากด้วยนะ มาดูข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าสี่เหลี่ยมคางหมูครับ ก็ต้องมีเส้นขนานกันหนึ่งคู่นะครับ อย่างอื่นไม่ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ขอให้เกิดเส้นขนานกันหนึ่งคู่นะครับ ได้ตามนี้ ฉะนั้นเรามีจุดไข่ปลาเราลากตามแนวไข่ปลา อีกอันนึงอาจจะยากยาวกว่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมส่วนนี้เข้าไปนะครับ เติมส่วนหัวท้ายเข้าไปนะครับ รูปว่าวครับในข้อที่หกครับ ก็เป็นยังไงครับ จะต้องมีเส้นข้างบนนี้นะครับ ข้างซ้ายและข้างขวายาวเท่ากันครับ และข้างล่างนี้ครับ ยาวเท่ากัน และมันจะต้องไม่เท่ากันกับข้างบนนะ อันนี้เส้นนี้ยาว เส้นนี้สั้นนะครับ แต่มันจะไปเท่ากันอยู่นี้ แล้วก็อันนี้ก็คู่กันนี้นะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้านี้ครับ